สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาธุ เก้าสิบเก้า และนี่ก็คือคำทำนายเรื่องการงาน การเงินและความรักในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ และที่สำคัญ ท้ายคลิปจะมีวันสุดปังเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆชาวมังกรด้วยนะคะ ก่อนจะเริ่มดูดวงวันนี้ เพื่อนๆอย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวันสุดปังและเคล็ดลับเพื่อเตรียมตัวรับความปังกันทั้งปีกันเลยจ้า มาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องการงานและการเงิน เดือนนี้เพื่อนๆชาวมังกรอาจจะต้องมีความกดดันและความเครียดที่เพิ่มมากขึ้นจากความรับผิดชอบและภาระที่หนักอึ้งจากการทำงานในเดือนนี้ เป็นเหมือนเดือนที่ทดสอบความอึดและความถึกของเพื่อนๆเลยก็ว่าได้ ทั้งหนักทั้งเหนื่อยกันแบบจุกๆ ด้วยงานที่หนักและเหนื่อย รวมทั้งความเครียดที่มาเต็ม จะส่งผลให้เพื่อนๆหมดแรงและล้า สุดๆไปเลยในการทำงาน ในช่วงเดือนหลัง เพื่อนๆจะมีความรอบคอบในการทำงานที่ต่ำลงเพื่อนๆต้องใช้ความรอบคอบให้มากขึ้นในการทำงานและค่อยๆตัดสินใจ เพราะถ้าเพื่อนๆอยากให้มันแค่เสร็จๆผ่านไป มันอาจจะสร้างปัญหาให้เพื่อนๆต้องแก้ไขกันอีกยาวเลยล่ะค่ะ และทีนี้จะยิ่งเสียเวลามากกว่าเดิมอีกนะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ทำงานประจำและอยากจะเปลี่ยนงาน ควรทำในช่วงครึ่งเดือนหลังจะดีกว่าค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่จบใหม่และยังหางานทำอยู่ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เจองานที่ถูกใจในเดือนนี้ ยังไงก็คงจะต้องใจเย็นและค่อยๆหากันต่อไปนะคะ เพื่อนๆที่ทำธุรกิจ เพื่อนๆจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นจากธุรกิจเกี่ยวกับการออกแบบ ศิลปะและความงาม ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะขยายธุรกิจ เพื่อนๆควรที่จะจัดการให้เรียบร้อยภายในเดือนนี้ค่ะ เรื่องการเงินของชาวมังกร ชาวมังกรจะมีกระแสเงินที่เพิ่มมากขึ้นจากรายได้เสริม กำไรจากการลงทุนในตลาดหุ้น หรือจากทรัพย์สินมรดก แต่ยังไงก็ตาม เพื่อนๆจะมีปัญหาเกี่ยวกับการกู้เงินและการให้ยืมเงินในเดือนนี้ค่ะ ส่วนเรื่องความรัก ชาวมังกรที่ยังโสดจะมีโอกาสตกหลุมรักใครสักคนในเดือนนี้ และเป็นเดือนสุดปังสำหรับการขอใครสักคนเป็นแฟนซะด้วยสิ จะมีโอกาสอยู่หลายครั้งในเดือนนี้ที่จะให้เพื่อนๆสารภาพรักแบบไม่โป๊ะกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้ว จะเป็นเดือนที่ได้มีโอกาสได้ใช้เวลาเติมความหวานกันให้มากขึ้น ซึ่งจะทำให้ความรักกลับมาสดใสสีชมพูขึ้นมาอีกครั้ง และนี่เป็นวิธีการปิดโอกาสมือที่สามที่จะเข้ามาแทรกแซงได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญนั่นก็คือวันสุดปังนำโชคของชาวราศีมังกร เริ่มกันเลยนะคะ วันสุดปังนำโชคเรื่องการงานของชาวมังกรนั่นก็คือวันที่ เจ็ด วันที่ สิบหก วันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบ มกราคม ต่อไปจะเป็นวันสุดปังนำโชคในเรื่องการงานของชาวมังกร นั่นก็คือวันที่ ห้า วันที่ สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบห้า และวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม และสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือวันสุดปังนำโชคในเรื่องความรักชาวมังกร นั่นก็คือวันที่ สอง วันที่ สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม โชคดีกันทั่วหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามสรุปดวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของราศีอื่น รวมทั้งสรุปดวง สิบสอง ราศีรายเดือนได้ในคลิปต่อไป เพื่อเตรียมตัวปังตลอดทั้งปี เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างก็แวะเข้ามาเม้าท์มอยพูดคุยกับเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ พร้อมทั้งให้กำลังใจและติชมเพื่อการพัฒนาต่อไปของช่องสาธุ เก้าเก้า สุดท้ายนี้ขอบอกว่าใครที่กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ขอให้ปังทั้งปี สาธุ เก้าเก้า จ้า